ในคณิตเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนมาดูนะแบบฝึกหัดที่ 8 นะคะ การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ โดยใช้อะไรคะ ใช้สูตร ครั้งที่แล้วให้จดสูตรไปแล้วเนาะ โดยถึงประมาณ 7 สูตรถูกไหมคะ คราวนี้ก็มา ประยุกต์ใช้ว่าใช้ยังไง ไปดูข้อที่ 1 นะคะ การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตร ข้อที่ 1 เขาบอกว่า y เท่ากับ3นักเรียนลองดูเนาะ นักเรียนลองทำไปในใจพร้อมๆกันด้วยนะคะ y เท่ากับ 3 ทีนี้เขาหา dy by dx อันนี้คือการหาอนุพันธ์โดยใช้สัญลักษณ์ dy by dx นะคะ ถ้าสังเกตเมื่อโจทย์กำหนด y การที่คู่กันก็คือจะเป็น diff แบบนี้ก็คือ dy by dx หรือสัญลักษณ์อีกอย่างอาจจะเป็น y prime แบบนี้ก็ได้ อันนี้ผมบอกถึงการหาอนุพันธ์นะคะ นักเรียนก็จะได้ เพราะฉะนั้น y ของนักเรียนคือเลข3เนาะ นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าการที่เราดิฟตัวเลขมีค่าเท่ากับอะไรทันทีคะ0นั่นเอง นี่คือคำตอบนะคะ นี่คือคำตอบ ต่อไป y เท่ากับ x แสดงว่า diff นี่ค่ะ dy by dx เราจะ diff ถูกไหมเราจะ diff x นะคะ เพราะฉะนั้น y คือ x นั่นเอง นะคะ y ที่เขาให้มาคือ x นั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่ diff x x ตัวเดียวด้วยก็คือจะได้แค่1ถูกไหมคะ แบบนี้นะ ไม่งั้นก็ต้องลองไปเปิดตามสูตรที่นักเรียนจดเอาไว้ด้วยนะคะ ต่อไปในข้อที่3นะคะ y คือเท่ากับ 5x ค่ะ แล้วเราจะ diff ใช่ไหม ก็ diff 5x นะคะ diff 5x เพราะฉะนั้น diff 5x ถ้าเราทำตามสูตรเป๊ะๆนะคะเนาะที่ให้ไปก็คือเขาบอกว่า5เนี่ยมันเป็นค่าคงตัวถูกไหมลูกไอ้เลข5เนี่ยค่ะ มันคือค่า c ค่าคงตัวใดๆเพราะฉะนั้นให้ดึงออกมาก่อนถ้าเป็นกรณีที่ ตัวเลขคู่กับ x เนาะคู่กับตัวแปรนะคะก็ดึง5เข้ามาไว้ข้างนอกแล้วข้างในจะเหลือ diff x ถูกไหมเราจะเหลือ diff x แล้วเรารู้อยู่แล้วนี่ diff x มีค่าเป็น1เพราะฉะนั้นมันก็จะได้5คูณ1ได้5แต่ถ้านักเรียนสังเกตตัวเองแล้วมองด้วยตาเปล่า diff 5x ได้5ถ้า diff 10x ก็ต้องได้10 diff 3x ก็ต้องได้3นะคะอย่างรวดเร็วแบบนี้ไปได้เลย โอเคเนอะ โอเคนะคะต่อไปในข้อที่4นะคะในข้อที่4เป็นลักษณะของยกกำลัง นะคะในข้อที่4เป็นลักษณะของยกกำลังเพราะฉะนั้น y เท่ากับ x กำลัง3แล้วก็จะ diff x กำลัง3นะคะจะ diff x กำลัง3เมื่อยกกำลังจำได้ไหมว่าถ้าเมื่อไหร่ตัวแปรแล้วยกกำลังให้ตบยกกำลังลงมาข้างหน้า นะคะลงมาข้างหน้าใครข้างหน้าตัวแปรนั่นเอง แล้วกำลังมันจะลดลง1ก็คือ3ลบ1นั่นเองนะคะแบบนี้คือครูเป้เขียนให้นักเรียน มองภาพแต่ถ้าสมมตินักเรียนอยากจะตอบไวๆเมื่อเห็น diff x กำลัง3นักเรียนจะได้ 3x กำลัง2อัตโนมัติถ้าสมมติว่านักเรียนอยากจะ diff ตัวอื่นอ่ะลองดู นะคะอยู่ในกลุ่มของยกกำลังนี้เนาะถ้านักเรียนอยาก diff x กำลัง5นักเรียนก็จะได้อะไรคะ นะเมื่อนักเรียนจะ diff x กำลัง5นะคะ diff x กำลัง5นักเรียนก็จะได้ 5x กำลัง4โดยอัตโนมัติแบบนี้นะคะมันจะลดทอนกันไปด้วยยกกำลังนะมันจะลดลงไป1นะคะ ต่อเนอะในข้อที่5นะคะในข้อที่5ข้อที่5เศษ1ส่วน8คูณกับ x กำลัง8โอเคค่ะนักเรียนก็ diff เลยลูก diff เศษ1ส่วน8นะคะคูณกับ x กำลัง8อ่ะเราจะ diff ตัวนี้ นะเพราะ y มีค่าตัวนี้ก็ดังเดิม1ส่วน8อ่ะถ้าไม่นั่นนักเรียนดึงไว้ข้างหน้า diff ก่อนนะคะนี่คือขั้นตอนนะคะที่ถูกต้องที่สุดแหละอ่ะ นะคะเดี๋ยวเรามีวิธีแบบมองไวๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะได้เศษ1ส่วน8 8นี่ diff x กำลัง8 8ยกกำลังอยู่เนาะก็ตบลงมาเป็น 8x คราวนี้เมื่อ diff แล้วกำลังจะถูกลดลงไป1ถูกไหมคะที่มาที่ไปคือเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็คิดเลขต่อว่าได้อะไรนะคะคิดเลขต่อว่าได้อะไร8ตัด8ถูกไหมเพราะเป็นเศษส่วนคูณกับ8นะคะมันก็จะเหลือแค่ x กำลัง7โอเคเนาะเหลือ x กำลัง7นั่นเองคือคำตอบ ถ้ามองอย่างรวดเร็วลูกในโจทย์นี้ค่ะ นะคะนักเรียนต้องการ diff เนาะ diff นะคะครูเป้ขอเขียนสั้นๆแล้วกันเพื่อสัญลักษณ์ที่เป็น diff เนาะนักเรียนอยากจะ diff ไอตัวโจทย์เนี้ย นักเรียนมองที่โจทย์ค่ะ x กำลัง8คูณกันนี้ก็ตบไปเลยกลายเป็นเศษ1ส่วน8คูณ8แล้ว x กำลัง8เหลือ7ทันทีเห็นไหมคะแล้วก็ตัดมันก็เหลือ x กำลัง7อันนี้คือเราจะมองแบบรวดเร็วนะคะแต่ สิ่งที่ครูเป้ทำให้คือการแสดงที่ทำที่มาที่ไปเดี๋ยวนักเรียนบางคนยังสับสนมันมายังไงนะคะแต่ถ้าใครทำรวดเร็วได้ทำเลยนะลูกมันก็จะไวกับนักเรียนในการทำช้อยทำอะไรพวกนี้นะคะต่อไปในข้อที่6อ้าวเป็นเศษส่วนแบบนี้แต่เศษส่วนในที่นี้นักเรียนดูให้ดีนะคะตัวแปรอยู่ด้านล่าง ถูกไหมตัวแปรอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วนักเรียนดูอันนี้ฟังก์ชัน fx นี่คือตัวฟังก์ชัน fx คือตัวนี้ เมื่อเป็น fx มักจะคู่กับ f prime x เนี่ยค่ะ f prime x ก็คือสัญลักษณ์บอกถึงการ diff ถึงการอนุพันธ์นั่นเองโอเคเนอะสัญลักษณ์ก็จะใช้ถ้าเป็น fx ก็จะใช้ f prime ถ้าเป็น y ก็จะใช้ dy by dx เนี่ยมันก็จะเห็นเป็นสิ่งที่คู่กันไปนะคะอ่ะคราวนี้เอ๊ะโจทย์เป็นแบบนี้จะทำยังไงล่ะให้มันง่ายหนูจะดึงหนึ่งหรอหรือหนูจะดึงอะไรยังไงหนูก็กลับสิคะในเรื่องของเศษส่วนตัวนี้เราเคยเรียนมาแล้วว่าสามารถกลับตัวส่วนขึ้นไปได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็มีค่าเท่ากับ x ยกกำลังอะไรคะลบ7จาก7อยู่ก็กลายเป็นลบ7ซึ่งค่ามีค่าเท่าเดิมเราก็เอาตัวหลังเนี้ยค่ะมาใช้ diff เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตัวหลังนี้มาใช้ diff นะคะ diff เลยค่ะถ้าเป็น x prime x นะคะ x prime x เราจะ diff ฟังก์ชันเนี้ยก็ตบลบ7มาไว้ข้างหน้า แล้วก็เหลือคูณกับ x x กำลังลบ7ลบ1ถูกไหมลูกนะคะมันก็จะได้ลบ7 x กำลังลบ8เนอะแต่อาจจะไม่สวยพอนะคะถ้าไม่สวยพอนักเรียนก็ได้ลบ7ส่วน x กำลังอะไรคะ8คำตอบสุดท้ายแบบนี้มีค่าเท่ากันถูกไหมคะแค่ทำให้กำลังมันติดลบกับกำลังมันไม่ติดลบหายไปเท่านั้นเอง โอเคเนอะ จ้าต่อนะคะในข้อที่7นะคะนักเรียนดูในข้อที่7 square root เดี๋ยวครูเป้จะขออนุญาตลบข้างบนตรงนี้นิดหนึ่งก่อนนะลูกนะคะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่ามันพื้นที่มันกินกันนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะมองแล้วอาจจะสับสนได้อ่ะคราวนี้ไปดูข้อที่7นะคะข้อที่7เป็น square root โอ้ดูยากไม่ยากค่ะนักเรียนลองดูฟังก์ชันที่ให้มาก็คือ x ตัวนี้ r ก็คือรากที่3ของ x กำลัง2ใช่ปะล่ะเวลาเราทำเป็นเศษส่วนล่ะลูกมีค่าเท่ากับอะไรคะ x กำลัง2ส่วน3ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรรากที่3นะรากที่3นะคะจะอยู่ข้างล่างตัวส่วนเนี่ยบ่งบอกถึงรากตัวเศษจะบ่งบอกเลขชี้กำลังที่อยู่ข้างในโอเคเราจะมา diff นะคะ diff ตัวนี้เลยโอเคนะ diff ตัวนี้เมื่อ diff เห็นแล้วว่า2ส่วน3เป็นยกกำลังใช่ปะล่ะเราก็ตบลงมา ตบ2ส่วน3มาค่ะ พอตบแล้วก็ยังคูณกับ x แต่ x นี่คือ2ส่วน3ลบ1นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้2ส่วน3คูณกับ x ยกกำลังค่ะ2ส่วน3ลบ1มันยังลบไม่ได้เนอะมันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันใช่ไหมก็แปลงร่างตัวนี้ไปค่ะ ตรงเนี้ยก็กลายเป็น3ส่วน3นะคะ3ส่วน3เพราะฉะนั้น3ส่วน3มีค่าเป็น1ไงแล้วก็ทำให้ตัวส่วนเท่ากันด้วยนะคะก็จะเป็นลบ1ส่วน3ยังไม่สวยพอใช่ปะมันยังไม่สวยพอจะต้องตบตัวเศษตัวส่วนตัวกำลังอะไรกันลงมาข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้2ข้างบนเนี่ยเหลือ2แน่นอนข้างล่างก็เหลือ3แต่3นี้จะคูณกับอะไรนะคะก็คูณกับ x ยกกำลังลบ1ส่วน3เนอะอ่ะครูเป้เป็นทีละขั้นไปเลยนะลบ1ส่วน3 <laughs> เอาใหม่เขียนตัวใหญ่เกินนะคะเดี๋ยวนักเรียนแยกไม่ออกอันไหนเศษส่วนอันไหน ไอ้นี่ 3x กำลังลบ1ส่วน3 ขอโทษลงมาแล้วไม่มีลบแล้วเหลือ 3x กำลัง1ส่วน3โทษทีลงมาไม่มีลบแล้วเนี่ยค่ะ ทีนี้ก็ยังไม่สวยอีกมันก็จะเป็น2ส่วนด้วย3 x กำลัง1ส่วน3ก็คือรากที่อะไรคะรากที่3ของ x ซึ่งยกกำลัง1แต่เราไม่เขียนกันเนอะนี่จ้าคำตอบสุดท้ายเป็นแบบนี้ โอเคนะคะ ต่อนะคะ อันนี้นักเรียนก็จดไปนะมาดูข้อที่8ข้อล่างๆมันจะเริ่มยากใช่ไหมคะห้องล่างๆที่ครูเป้ลบเพราะว่าพื้นที่มันไม่มีเนอะนะคะพื้นที่มันไม่ค่อยมี ข้อที่8ค่ะ ข้อที่8เหมือนเดิมลูก ให้ฟังก์ชันมาเซต1ส่วนรากที่2ของ x นี่ตัวนี้เป็นรากที่2ของ x มันสามารถพลิกกลับไปกลับมาได้เพราะฉะนั้นมันก็จะกลาย ถามก่อนรากที่2ของ x เอาง่ายๆก่อนมันก็คือ x กำลัง1ส่วน2ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นมันมีส่วน1อยู่ข้างบนอย่างนี้เราจะกลับตัวนี้ขึ้นไปข้างบนมันก็ต้องได้ x กำลังลบ1ส่วน2โอเคเนอะนะคะได้ x กำลังลบ1ส่วน2มาดิฟค่ะก็จะเป็นลบ1ส่วน2เพราะว่าตบนี่ลงมาเลย คูณกับ x ที่กำลังลบ1ส่วน2ลบ1อยู่ นะคะมันก็จะเป็นลบ1ส่วน2คูณกับ x กำลังอะไรแล้วลูก มันลบด้วย1ไม่ได้เนอะตรงนี้นะคะก็จะกลายเป็นอะไรทันที2ส่วน2เพราะ2ส่วน2มีค่าเป็น1มีค่าเท่ากันเอามาแทนที่ก็ยังเท่ากันอยู่คราวนี้ตัวเศษส่วนลบกันได้แล้วเพราะว่าตัวส่วนมันทำไมมันเท่ากันนะคะก็กลายเป็น ลบ3ส่วน2ใช่ไหมลบ3ส่วน2นะคะ คราวนี้ค่ะ เหลือตบให้มันสวยเท่านั้นแหละนะคะตบให้มันสวยเพราะตอนนี้เราดิฟเสร็จแล้วนะเราดิฟเสร็จแล้วนะคะแค่จัดรูปผู้ผิดจัดรูปให้มันสวยก็จะเป็นลบ1ส่วน2ที่คูณกับ x กำลัง3ส่วน2ซึ่งจัดอยู่ในรูปของไอ้นี่ได้อะไรนะsquare root ถูกไหมคะลบ1ส่วนด้วย2รากที่2ของ x กำลัง3ได้ตัวนี้อยู่ โอเคไหม นะคะโอเคไหมจบนะคะต่อไปในข้อที่9นะคะในข้อที่9ในข้อที่9ข้อที่9เราจะดิฟตัวนี้นะคะดิฟตัวนี้ มันก็จะเป็น <coughs> x กำลัง2ก็จะได้ 2x กำลังลดลงเหลือ1เลยอัตโนมัติดิฟลบ 4x ทีละตัวนะคะก็จะเหลือลบอะไรลบ4ดิฟ9ดิฟเลขเฉยๆก็ได้0ก็ไม่ต้องเขียนโอเคไปดูข้อที่10นะคะไปดูข้อที่10 10ข้อพอเนื้อวันนี้นะคะดูข้อที่10เราจะดิฟตัวนี้ค่ะนักเรียนก็ดูเลยก็ทำทีละก้อนก่อนทำก้อนนี้ก่อนดิฟก้อนนี้ก่อนนะคะก็จะกลายเป็น2คูณกับอะไรลูกคูณกับ3ส่วน4คูณกับ x ที่เป็น3ส่วน4ลบ 1นี่อย่างละเอียดเนอะนะคะแล้วก็บวกก้อนหลังก้อนหลังคือ4คูณกับเศษ1อ๋อขอโทษมันมีลบด้วยนะลูกนะมันจะมีลบอยู่เล็กๆนะคะ ลบเศษ1ส่วน4ถูกไหมเพราะเราตบก้อนนี้นะคะตอนนี้เรามองก้อนนี้แล้วนะตบก้อนนี้ลงมา คูณกับ x ยกกำลังลบ1ส่วน4ที่ลบ1แบบนี้ อ่ะคราวนี้อะไรตัดทอนได้ตัดนะคะนักเรียนอะไรตัดทอนได้ตัด2 1 2 2 2 4ใช่ไหม4 4โอเคหมดนะคะเพราะฉะนั้นหมดแล้วเราก็มาดูกันค่ะว่าจะเหลืออะไร มันก็จะเหลือ3คูณกับ x เหมือนเดิมอันนี้จะกลายเป็น4ส่วน4ทันทีนะคะก็กลายเป็นลบอะไรลูกลบ1ส่วน4บวกกับลบบวกกับลบบวกกับลบเจอกันกลายเป็นลบทันทีเนอะเป้ก็นี้นะคะบวกกับลบมันเจอกันกลายเป็นลบทันทีคูณกับ x กำลัง อันนี้จาก1ตรงนี้ต้องกลายเป็น4ส่วน4ทันทีเพื่อที่จะทำให้มันทำไมคะเพื่อที่จะทำให้มันลบกันได้นะคะลบ1 4ลบก็เป็นลบ5ลบ5ส่วน4โอ้กำลังติดลบหมดเลยเห็นไหมลูกเราก็มาจัดรูปใหม่ค่ะ ก็จะกลายเป็น3ส่วน x กำลัง1ส่วน4 1ส่วน4ก็คือรากที่4นั่นเองโอเคนะคะแล้วก็ลบกับ1ส่วน x กำลัง5ส่วน4กำลัง5ส่วน4ก็คือรากที่4นะคะของ x กำลัง5แบบนี้ เพราะฉะนั้นครูเป้ไม่รู้ว่าเวลาที่เป็นในเรื่องของ ข้อสอบจะเป็นตัวไหนนะคะข้อสอบอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้3ส่วน x กำลัง1ส่วน4ลบกับ1ส่วน x กำลัง5ส่วน4แค่นี้ก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมี2คำตอบถ้านักเรียนเจอในช้อยคำตอบจะเจอตัวไหนมันก็สามารถใช้ได้ โอเคไหมนะคะข้อที่11เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะมันเป็นเรื่องของการคูณ หรือจะทำไปเลยดีไหมทำไปเลยก็ได้นะจะได้จบเป็นหน้าๆไปเพราะว่าสอนไปแล้วเรื่องการคูณนะคะอ่ะโอเคนะตรงนี้ได้นะคะต่อไปเป็นเรื่องของการคูณ นะคะ ชุบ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 ขอลบนิดนึงมันไม่มีพื้นที่นะคะอ่ะคราวนี้เป็นเรื่องของการคูณค่ะนักเรียนเห็นไหม x บวก y เอ้ย x บวก2คูณกับ x บวก3อันนี้เรียกว่าหน้าใช่ปะ อันนี้เรียกว่าหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะดิฟนะคะเราจะหาอนุพันธ์เนี่ยนักเรียนต้องท่องให้ได้ก่อนก็คืออะไรคะหน้าดิฟหลัง แล้วบวกด้วยหลัง ดิฟหน้า โอเคไหมนี่คือสัญลักษณ์ของเขาเลยหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้านะคะอ่ะคราวนี้นักเรียนดูเนอะ อ่ะหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้านะ มาเริ่มค่ะ เราจะหา ครูเป้ใช้คำว่า y prime ก็ได้นะ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการจะหาอนุพันธ์แล้วนะ หน้า ท่องแวะหน้า ดิฟ หลัง จดไว้ก่อน จดไว้ก่อน นะคะ เนี่ยหน้าดิฟหลัง บวกด้วยตัวข้างหลัง แล้วดิฟตัวข้างหน้า อ่ะโอเคค่ะ ต่อเนอะก็จะเป็น x บวก2คราวนี้การที่ดิฟมาค่ะ ดิฟเนี่ยมันต้องดิฟนี่ เพราะว่าเราจะดิฟตัวนี้ดิฟหลังนะคะ ดิฟ x ได้มันจะไม่ยากนะ ถ้านักเรียนดูดีๆนะ ดิฟ x ดิฟ x ได้1ใช่ป่ะ ดิฟ3ได้0แสดงว่าตรงนี้ก้อนนี้คือ1แล้วก็บวกกับ x บวก3คราวนี้นักเรียนก็จะดิฟก้อนหลังอีกเช่นเดิม ดิฟก้อนนี้ นะคะ หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าดิฟหน้า ดิฟหน้า เพราะฉะนั้นดิฟ x ก็ได้1นะคะ ดิฟ2ก็ได้0มันก็เลยได้1นั่นเอง อ่ะแล้วเราก็คิดเลข เพราะฉะนั้นก็จะได้ x บวก2บวกกับไอ้ก้อนหลังก็ได้ x บวก3ก็มาจัดรูปให้ดีค่ะ 1x 1x ก็เหมือนมีลูกอม2เม็ดก็จะเป็น 2x นะคะ แล้วบวก5จบจ้าคำตอบแบบนี้นะคะครูเป้ก็คงฝากด้วยนะคะในแบบฝึกหัดที่8ในหน้า17นะลูก11ข้อนี้ก็คงหวังว่าเป็นการอธิบายที่ค่อนข้างทำให้นักเรียนเข้าใจตรงไหนติดขัดต้องบอกครูเป้นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาต่อกันนะคะค่อยมาต่อกันวันนี้เอาแค่นี้พอแล้วก็ทำส่งคลาสรูมเนอะถือว่าครูเป้เฉลยหมดแล้วแล้วก็สอนไปพร้อมกับนักเรียนนะคะก็ในคณิตเพิ่มนะอันนี้คณิตเพิ่มนะคะขอบคุณค่ะ